สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแจงเหตุประเทศไทยนะครับ ทางสถานีโทรทัศน์ NBT 1 News Line Channel ครับ พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เวลาช่วงเย็นๆแบบนี้เป็นประจำแหละครับ พบกันวันนี้นะครับวันพิเศษครับ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2549 วันมาฆบูชาเชื่อว่าพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ ก็คงจะได้ไปปฏิบัติธรรมกันตั้งแต่ช่วงเช้ากันมาแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงค่ำวันนี้ก็คงจะได้ไปเวียนเทียนกันตามระบอบของพุทธศาสนิกชนนะครับ แต่คาบเกี่ยวครับจากวันนี้มาจนถึงวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าหลายคนให้ความสำคัญเช่นกันโดยเฉพาะวัยรุ่น ซึ่งปัจจุบันนี้กระแสสังคมค่อนข้างที่จะพูดถึงค่อนข้างมาก นั่นก็คือเรื่องของวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ซึ่งหลายคนก็มีมุมมองต่างๆกันไปนะครับ โดยเฉพาะวัยรุ่น ซึ่งก็มีการศึกษาวิจัย มีการออกไปค้นหาข้อมูลนะครับ ไปทำโพลต่างๆ ก็ปรากฏว่ามุมมองความรักของเยาวชนในปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะเรื่องของการเสียเนื้อเสียตัวกันในวันพิเศษวันสำคัญที่เขาบอกกันว่าอย่างนั้นนะครับ วันวาเลนไทน์จริงๆแล้วเนี่ยนะครับหลายคนก็อาจจะลืมไปนะครับว่าความหมายจริงๆของวันวาเลนไทน์เนี่ยโดยเฉพาะทางศาสนาคริสต์เองไม่ได้หมายความว่าเกี่ยวกับการรักใคร่กันเท่านั้นนะครับมันมีความหมายลึกซึ้งและก็พิเศษมากกว่านั้นด้วย วันนี้ครับรายการแจงเหตุประเทศไทยเราจะมาลงลึกกันในถึงเรื่องของความสำคัญของทั้งสองวันนะครับไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาเองด้วยนะครับแล้วก็วัน วาเลนไทน์นะครับวันนี้เราได้หลากหลายมุมมองแน่นอนนะครับเพราะว่ามีทั้งตัวแทนของชาวพุทธนะครับแล้วก็มีชาวคริสต์ด้วยนะครับรวมไปถึงมุมมองของเยาวชนนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากนักแสดงถึงสองท่านที่จะมาพูดคุยกันนะครับว่ามุมมองของความรักการปฏิบัติตัวในยุคปัจจุบันนี้กับกระแสสังคมที่มันรุมเร้าเหลือเกินเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง
กลับเข้าสู่รายการแจงเหตุประเทศไทยนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะครับว่าวันนี้เราจะมาลงลึกถึง
รวมไปถึงมุมมองทั้งสองศาสนาทั้งคริสต์และพุทธเอง จะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำความเข้าใจวันหนึ่งก็คือวันมาฆบูชา
วันสำคัญทางพระพุทธศาสนากับเยาวชนต่างๆในยุคปัจจุบันนี้ได้ดีมากขึ้นเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันครับ
แล้วก็อีกวันหนึ่งก็คงจะเป็นวันที่ต้องพูดถึงมากอีกเช่นกันเพราะว่าอยู่ในกระแสสังคมในยุคปัจจุบันนี้ด้วยนั่นก็คือเรื่องของวันวาเลนไทน์ครับและแขกรับเชิญครับที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้มีหลายท่านด้วยกันนะครับ มีตั้งแต่ทาง อธิบดีกรมการศาสนานะครับคุณปรีชากันทิยะนะครับรวมไปถึงบาทหลวงบรรจงสันติสุขนิรันดร์นะครับผู้แทนสภาประมุขแห่งบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยและก็ยังมีตัวแทนของเยาวชนนะครับซึ่งก็เป็น Dutchy Girl ครับปี 2004 น้องเบนซ์นะครับปุญญาพรภูลพิพัฒน์นะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นนักแสดงจากช่องเจ็ดสีนะครับน้องแบงค์ครับ คุณกฤษฎีพวงประยงวันนี้จะมาพูดคุยกับเรานะครับหลายๆเรื่องด้วยกันแล้วก็ใครที่มีคำถามก็ฝากมาได้เช่นเคยนะครับกับรายการของเราก็ 02 691 9842 วันนี้ก็ต้องขอต้อนรับทั้ง3ท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับส่วนน้องแบงค์เดี๋ยวสักครู่คงจะได้มาพูดคุยกันในเบรกต่อไปนะฮะวันนี้อยู่กับน้องเบนซ์กันก่อนก็ต้องเรียนถามกันนิดนึงก็คือวันนี้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต้องเรียนถามทางท่านอธิบดีกรมการศาสนากันนิดนึงนะว่าวันนี้วันมาฆบูชาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับหลายๆคนที่เป็นชาวพุทธคงจะทราบกันดีส่วนประชาชนคนไทยทั้งประเทศเนี่ยพูดถึงความสำคัญให้เขาทราบกันนิดนึงนะท่าน
ครับผม พี่น้องประชาชนครับจริงๆแล้วกรมการศาสนาเนี่ยนะครับมีหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้นำเอาพระธรรมคำสอนของทุกศาสนานะครับไปปฏิบัติ เพราะนั้นเราจะให้ความสำคัญในวันสำคัญต่างๆของทุกศาสนา และในวันนี้เป็นวันมาฆบูชาเป็นวันสำคัญของ พี่น้องชาวพุทธ ซึ่งเป็นวันที่ พระสงฆ์ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ท่านได้เป็นผู้อุปสมบทให้และมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายจำนวน 1,250 รูป ก็ในวาระโอกาสพิเศษนี้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้แสดงพระธรรมเทศนาขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นข้อปฏิบัติที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ซึ่งเป็นข้อปฏิบัติต่างๆหลักการที่สำคัญ ของ วันมาฆบูชาที่ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงนั้นก็คือในเรื่องที่ ต้องการให้มีความอดทน ให้ฝึกฝนตนเองเพื่อให้บรรลุจุดหมายซึ่งจะต้องประกอบด้วย3ประการประการที่1คือไม่ทำความชั่วด้วยประการทั้งปวง
ครับ
ทั้งกายวาจาใจ2ต้องทำความดีทั้งกายวาจาและใจสุดท้ายต้องชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใสและสงบเพราะนั้นวันนี้อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวพุทธทุกคนได้ถือเอาวันสำคัญตรงนี้ ได้ปฏิบัติตาม ข้อบัญญัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใน3ประการนั้นเพื่อจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีและเข้าสู่การปฏิบัติธรรมคิดว่าเช้านี้พี่น้องชาวพุทธทุกคนคงจะได้ไปทำบุญตักบาตรและในตอนบ่ายก็เข้าวัดปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
ในตอนเย็นก็ไปฟังการแสดงพระธรรมเทศนาของพระคุณเจ้าทุกวัดทุกรูปนะครับซึ่ง มติเถรสมาคมเนี่ยแล้วก็ข้อปฏิบัติเนี่ยทุกวัดก็จะมีการเวียนเทียนอะไรต่างๆผมคิดว่าเท่านั้นเนี่ยก็คงยังไม่พอนะครับเพราะว่า
ครับ
ศาสนาหรือคำสอนนั้นไม่ใช่ยารักษาโรคนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ วัคซีนในการที่จะป้องกันอะไรต่างๆเพราะนั้นขณะนี้นี่นอกจากเรื่องของวันมาฆบูชาที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนเนี่ย ต้องอาศัยที่ผมว่าอาศัย ผู้ปกครองหรือพ่อแม่ที่จะต้องช่วยกันที่จะช่วยกันดูแลเด็ก
ครับ
ประการที่สำคัญที่สุดในวันนี้ต้องนำบุตรหลานของท่านนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กเยาวชนที่อยู่ในวัยรุ่นเนี่ย ได้นำเข้าวัดปฏิบัติธรรมอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีและก็ให้อยู่สัก2 วันผมคิดอย่างนั้นอยู่สัก2
ครับ
วันและให้ไปออกโน่นวันที่15ให้เขาอยู่ในวัดได้เข้าไปปฏิบัติอะไรต่างๆผมคิดว่าในการที่เขาไม่มีช่องว่างหรือไม่มีโอกาสที่จะไปทำอะไรไม่ดีไม่งาม
ครับ
ในวันมาฆบูชาวันวาเลนไทน์อะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะ
ครับผม
ลดน้อยหรือจะไม่มีเลย
เพราะว่ามันคาบเกี่ยวกันอยู่2วัน
เพราะนั้น มันแค่เกี่ยวกันนะ
วันวาเลนไทน์กับวันมาฆบูชาก็ติดกันเลยแต่หลายคนก็ไปให้ความสำคัญแล้วก็สนใจมากกว่านั่นก็คือวันวาเลนไทน์โดยเฉพาะเยาวชนนะฮะตรงนี้มีความคิดเห็นไงบ้างครับ
ครับ ครับ ผมคิดว่าวันวาเลนไทน์นะก็เป็นวันที่ดีเป็นวันที่แสดงความรัก
ครับ
เพราะนั้นความรักที่ยิ่งใหญ่เนี่ยความรักของพ่อของแม่เพราะนั้นพ่อแม่ต้องแสดงความรักต่อบุตรหลานต่อลูกเพราะนั้นนำเขาเข้าวัดปฏิบัติธรรมสิครับ
ฮะ
ถ้าเขาเข้าวัดปฏิบัติธรรมหรือเข้าไปในศาสนสถานทุกศาสนา ผมรับรองได้เลยว่าศาสนาจะช่วยคุ้มครองผู้ปฏิบัติให้รอดปลอดภัยทุกเรื่องทุกอย่าง
ครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของโลกโลกาภิวัตน์เพราะนั้นในวันวาเลนไทน์เด็กจะไปประพฤติปฏิบัติอะไรที่ไม่ดีไม่งามแต่ถ้าเขาอยู่ใกล้ชิดพระพุทธศาสนาอยู่ในสายตาของพ่อแม่เขาก็จะรอดพ้นในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของการที่เด็กจะ ไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามหรือก่อปัญหาขึ้นมาเนี่ยอยู่ที่ผู้ปกครองครับอยู่ที่ครอบครัวครับเพราะฉะนั้น365 วันขอให้ท่านได้เอาใจใส่ดูแลบุตรหลานของท่านสักวันสองวันเสียสละเวลาพาลูกหลานของท่านเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ครับ
จะได้ประโยชน์ดีสามต่อต่อที่หนึ่งได้ทำในเรื่องของวันมาฆบูชา ประการที่สองที่สำคัญปีนี้เป็นปีเฉลิมฉลอง60 ปีแห่งการครองราชย์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวช่วยกันเข้าวัดปฏิบัติธรรมทำความดีเพื่อให้พระองค์ท่านได้มีความสุขใจมีความสบายพระราชฤทัยสุดท้ายพระองค์ท่านก็มีชีวิตยั่งยืนนานอยู่คู่กับเราตลอด
ครับ
และประการที่สามนี่สำคัญที่สุดได้ช่วยกันปกป้องลูกหลานของท่านให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆอันนี้คืออยากจะเชิญชวนผู้ปกครองนะครับผม
ครับ ก็ถือว่าเป็นหัวใจอีกอย่างหนึ่ง
เป็นหัวใจครับ
นะฮะถ้าพูดถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับหลายคนก็มีการไปสำรวจกันมามีการออกโพลกันมานะครับก็คงจะเกี่ยวเนื่องกับดอกกุหลาบบางลาช็อกโกแลตบางลาเป็นการที่จะไปมอบความรักให้กับคนพิเศษเขาว่ากันงั้นนะฮะแต่ในส่วนความหมายจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ต้องเรียนถามคุณหมอคุณพ่อแล้วแหละฮะว่าจริงๆแล้ววาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นวันพิเศษที่เขาบอกว่าเป็นการมอบความรักให้แก่กันอย่างที่เขาเข้าใจกันจริงหรือเปล่าครับ
ครับขออนุญาต ย้อนรอยกลับไปถึงท่านนักบุญนะครับ
ครับ
ท่านนักบุญได้ชื่อว่าวาเลนตุสนะครับเป็นชาวโรมันสมัยนั้น
ครับ
270 กว่าปีนะฮะ ในช่วงนั้นท่านจะมีความเด่นในเรื่องของความรักอยู่สองอย่างนะครับท่านเป็นคนใจกว้าง แล้วก็เห็นว่ามีครอบครัวใดที่ยากจนท่านก็จะเอาของไปแอบวางไว้ข้างหน้าประตู
อ๋อเหรอฮะ
เวลากลางคืนนะครับรุ่งเช้าก็จะเห็นมีของอยู่ที่นั่นที่พวกเขาต้องการ ส่วนอย่างที่สองเนี่ยซึ่งรู้สึกว่าจะตรงกับความหมายที่เขาใช้มากในปัจจุบันนี้ก็คือ การที่ สมัยนั้นนะครับจักรพรรดิเนี่ยต้องการจะมีทหารแบบประเภททุ่มสุดตัวเพื่อการรบ
อืม
ฉะนั้นจึงไม่ชอบที่จะมีทหารที่แต่งงาน ซึ่งจะมีภาระที่บ้านและต่างๆไม่สามารถทุ่มได้เต็มที่
อ๋อ
ท่านนักบุญก็มองดูว่า หนุ่มและสาวนั้นโดยธรรมชาติจะต้องมีการแต่งงานกัน
ครับ
ฉะนั้นแม้แต่ว่ามีการห้ามเป็นทางการนะครับท่านก็แอบไปเวลากลางคืนแล้วก็ไปทำพิธีให้แก่หญิงสาวแล้วก็หนุ่มสาวที่ตั้งใจจะร่วมชีวิตด้วยกัน
ครับ
แล้วทำให้พวกเขานั้นได้มีความรักเพื่อครอบงำจิตใจของเขาแล้วก็ทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นสดใสนะครับเพราะฉะนั้นจากจุดนี้เองนะครับซึ่งทำให้ท่านมีชื่อเสียงว่าเป็นผู้ส่งเสริมความรัก
อืม
หนุ่มสาวและเป็นที่มา ส่วนที่เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กน้อยซึ่งดูเหมือนว่า คนทุกวันนี้จะมองเฉพาะแค่ตอนสุดท้ายนี่อย่างเดียวก็คือ
ครับ
เวลาที่ท่านเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งดูแลท่านช่วงที่ท่านถูกจับนะครับเพราะว่าไปฝืนคำสั่งของจักรพรรดิเนี่ย
อืม
ท่านก็ลงท้ายจดหมายก่อนที่จะตายท่านก็ลงท้ายจดหมายสั้นๆหลังจากที่เขียนขอบใจเขาสำหรับการช่วยเหลืออะไรต่างๆแล้วก็เพียงแต่เขียนว่า จากวาเลนไทน์ของเธอ
อืม
นะเดี๋ยวนี้เขาก็เลยจับประโยคนี้ประโยคเดียว
ครับ
ซึ่งเข้ามาเป็นตีความหมายและพอจับประโยคนี้โดยที่ไม่โยงกลับไปถึงชีวิตของท่านนะครับก็จะเกิดมีความเข้าใจที่ผิดขึ้น
โอ้ครับจริงๆแล้วชาวคริสต์เองนี่เขาเข้าใจเหมือนที่คนไทยพุทธเข้าใจกันทั่วๆไปไหมฮะ
จนถึงทุกวันนี้
ว่าเป็นวันแห่งความรักอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ถูกต้องเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
แต่ว่าเราจะเป็นเน้นประเด็นสองประเด็นแรก
อืม
ก็คือความใจกว้างต่อเพื่อนพี่น้อง
ครับ
เวลาเดียวกันก็ความใจกว้างในการที่จะส่งเสริมให้เกิดมีความรักที่ถูกต้อง
ครับ
ทางคริสตศาสนาเราถือว่าสองคนที่จะแต่งงานกันนะครับควรที่จะแต่งงานเป็นทางการโดยมีพรของพระเจ้าที่ช่วยเพราะฉะนั้นก็จะมีบาทหลวงซึ่งทำพิธีอัญเชิญพรให้เขา
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นจะทำให้ความรักชายหนุ่มหญิงสาวนั้นแน่นแฟ้นมากขึ้น
ฮะ
ไม่เพียงแต่อาศัยความชอบความใคร่ความรักของกันและกันเท่านั้นแต่ยังมีเบื้องบนซึ่งลงมาช่วยเสริมเติมแต่งและทำให้
ผ่านวิกฤตทุกอย่างได้ง่ายเพราะว่ามีจุดยืนนะครับ
อืม
อย่างที่ท่านอธิบดีได้บอกเมื่อกี้นี้ว่าถ้าไม่มีหลักศาสนายึดเหนี่ยวนะครับแล้วก็ยึดเหนี่ยวกันเฉพาะแค่ความเป็นคนอย่างเดียวเนี่ยอยู่ไม่ได้นาน
ครับ อืมจริงๆแล้วกิจกรรมวันวาเลนไทน์เนี่ยทางคริสตศาสนิกชนเนี่ยเขามีพิธีปฏิบัติอะไรบ้างไหมฮะ
ครับ ส่วนใหญ่เราจะไม่มีครับเราเพียงแต่คิดถึงท่านนักบุญ นะครับวันพรุ่งนี้เราก็จะมีพิธีคิดถึงท่านนักบุญแล้วก็ย้อนรอยกลับไปว่าท่านได้ทำอะไรบ้าง
อืม ครับ
และปัจจุบันนี้ยุคนี้เราจะทำอะไรได้บ้าง
ฮะ
ทางเราก็มองในลักษณะที่ว่าเดี๋ยวนี้ครอบครัวค่อนข้างเปราะบางนะครับเพราะว่าความรักความชอบพอนั้นก็อยู่เฉพาะเปลือกนอกนะครับ
ครับ อืม
รู้สึกหน้าตาดีถูกใจและทำนองนี้ก็เลย เป็นอะไรที่เปราะบางค่อนข้างเปราะบางเพราะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะเน้นให้เห็นว่าเบื้องหลังสิ่งเปราะบางนี้น่าจะมีอะไรยึดเหนี่ยวที่มั่นคงพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราพูดถึง
ครับ ครับ อืมฮะเรามาถามทางฝั่งตัวแทนของเยาวชนกันบ้างดีกว่าน้องเบนซ์นะฮะจริงๆรู้จักวันวาเลนไทน์มาก็
ก็นานพอสมควรใช่ค่ะ
นานมากนะฮะเข้าใจยังไงครับตอนแรกๆที่รู้สึกเอ๊ะเป็นวันของความรักหรือเปล่า
คือจริงๆแล้วเนี่ย ในความรู้สึกของหนูนะคะที่หนูเข้าใจในวาเลนไทน์ในตอนเด็กๆเนี่ยก็หมายความว่าเหมือนผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยสามารถที่จะบอกรักกันได้ในวันนี้แล้วก็ใช่ค่ะก็เหมือนกับว่าเราแอบชอบใครหรือว่าเราแอบปลื้มใครเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาดอกไม้ไปให้เขาหรือว่าเป็นช็อกโกแลตที่สามารถที่จะไปสื่อถึงความรักได้แต่พอหนูโตขึ้นนะคะก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม อ๋อฮะ ครับ อืม
ความสำคัญเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะและแต่คนมากกว่าในตอนนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่า
ครับ
เยาวชนเนี่ยจะมุ่งถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยมากกว่าวันมาฆบูชาค่ะแต่หนูคิดว่าในความรู้สึกของหนูจริงๆแล้วเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยควรจะให้ความสนใจเกี่ยวกับวันมาฆบูชามากกว่านะคะเพราะว่าถือว่ามันเป็นอีกอย่างหนึงเนี่ยมันเป็นวันสำคัญของประเทศด้วยแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นเกี่ยวกับการที่ให้เยาวชนเนี่ยได้ไปทำบุญตักบาตรแล้วก็ทำให้จิตใจเนี่ยมี มันเป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวอะค่ะอืม
ครับ คิดเห็นยังไงครับที่เขามีการทำโพลออกมานะเขาบอกว่า 66.7% เนี่ยจะชวนเพื่อนมาดูหนังดูละครกันในวันนี้นะครับหรือว่าอาจจะต้องไปช้อปปิ้งด้วยกันทำกิจกรรมเป็นคู่ๆกันไปนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็บอกว่าอีกหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันที่สุดท้ายก็ไปจบที่การมีเพศสัมพันธ์
ใช่ เพศสัมพันธ์ค่ะ
ตรงนี้มีความคิดเห็นไงบ้าง
เบนคิดว่านะคะในตรงนี้เนี่ยคือวัยรุ่นสมัยเนี้ยก็คือมีการศึกษาแล้วก็มีความรู้นะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้เขาเนี่ยมองถึงว่าคนเราแม้ว่าเราจะรักกันสองคนเนี่ยเราก็ต้องดูเกี่ยวกับนิสัยใจคอก่อนความเอาใจใส่ของเขาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหนูก็คิดว่าเขาน่าจะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องเหมือนผู้หญิงนะคะควรจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับการรักนวลสงวนตัวไว้ก่อนนะคะ
ครับ อือฮึ
แล้วก็หนูคิดว่าการที่เราจะมีเซ็กในวันวาเลนไทน์มันเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเลยอะค่ะจริงๆแล้วผู้หญิงเราเนี่ยสมควรที่จะ
อือฮึ
คือแม้ว่าเราจะมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ยหนูว่าน่าจะตอนที่เรา ชอบผู้ชายคนนี้จริงๆแล้วก็แต่งงานที่จะอยู่ดำเนินชีวิตร่วมกับเขามากกว่าค่ะ
อืม ถึงวัยอันควรถึงเวลาที่เหมาะสม
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่ใช่
ไม่ใช่คือวันวาเลนไทน์ก็มาอุ้ยเอาเลยแบบผู้ชายมาโอ้ยผมรักคุณจริงๆนะครับผมแบบเออถวายเพื่อคุณคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็คือมันเป็นไปไม่ได้อะค่ะพี่
วาเลนไทน์ก็มาอะไรกัน อืม ฮะอาจจะเป็นเฉพาะกลุ่มนะครับที่เขามีความคิดแบบนี้นะฮะเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะติดตามกันอยู่นะครับกระแสสังคมในยุคปัจจุบันค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปพอสมควรเพราะฉะนั้นเรามาถามท่านต่อดีกว่านะฮะว่าทางกรมศาสนาเองก็ดีนะครับทางศาสนาคริสต์ก็ดีเองเนี่ยวิธีการที่จะทำความเข้าใจกับเยาวชนต่างๆเหล่านี้ที่มีความคิดเห็นที่มันเปลี่ยนจากจุดประสงค์ที่เขาอยากให้มีการมอบความรักดีๆรู้สึกดีๆให้แก่กันไม่ใช่ว่าจะเป็นการเสียตรงเสียตัวอะไรขึ้นมานะฮะตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างครับที่จะมีการให้ความรู้ความเข้าใจกับเขาอย่างถูกต้องนะ
ใช่
ครับสำหรับทางกรมการศาสนาเองนะครับเราก็ได้ขอความร่วมมือไปในสถานศึกษาต่างๆแล้วก็
ครับ ฮะ
ท่านหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด
อืม
และก็ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ในปีนี้พระท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย เน้นในเรื่องของปัญหาเด็กและเยาวชน
ฮะ
เพราะฉะนั้นการที่เราใช้วันมาฆบูชาเนี่ยเป็นหลักเพื่อจะให้เด็กเหล่านี้ได้ใกล้ชิดพระพุทธศาสนา
อืม
ได้ใกล้ชิดคำสอนเพราะว่า มันสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆโดยเฉพาะวันวาเลนไทน์
ครับ
ได้นั้นในขณะนี้นี่หลายจังหวัดนะครับที่เราขอความร่วมมือไปเขาจะจัดค่ายคุณธรรมขึ้นมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมกันนะครับโดย
อือฮึ